สวัสดีค่ะพบกับช่องเอนด้ากับ
เคียนา
และเรกาแล้วในวันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องสุ่ม
เลกรา
Baby Tree Ocean นะคะ ก็คือ Baby Tree ทะเลนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอนด้าเอากล่องมาก่อนนะ เอนด้าเพิ่งเคยซื้อยกกล่องครั้งแรกค่ะ ก็จะมี
ปลาฉลาม
ปลาฉลามปลาบ๊อบ
ปลาลีโม
ปลานีโม ปลาปลากระเป้าปลากระเบน ปู
ปูนี่ปลาหมึกนะคะ อันนี้คือซีเข็ด
อ๋อนี่เอง อันนี้คือแบบเป็นปลาที่สามารถมีไฟอยู่ตอนกลางคืนนะ มา เราจะมาแกะกันดูเลยนะคะ
เก็บตรงนี้ก่อนเถอะค่ะ
แกะตรงนี้ค่ะ
แกะตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมามันจะมีกี่กล่อง
เป็นกล่องสวยมากเลยอะ่ะ
มันจะมีกี่กล่องนะคะ
มีทั้งหมด8กล่องนะคะ เราก็จะเลือกคนละ4กล่อง มาเลือกกันเลย
โอเค
เดี๋ยวหนูจะเลือกกล่องนี้
เจน่าก็จะเลือกกล่องนี้
เดี๋ยวดูก่อนจะเอากล่องนี้จะเอากล่องนี้
หนูเอากล่องนี้
จะเอากล่องนี้เอากล่องนี้ข้างในจะเอากล่องนี้ เอากล่องนี้
นี่นะคะ นี่คือที่เลย
กล่องหายไปในพริบตา นี่นะคะคือ <laughs> นี่นะคะคือกล่องของพวกเรานะคะ
นี่
เราจะมาบอกกันก่อนนะคะ ว่าพวกเราจะได้อะไร นี่นะคะ เจ๊อยากได้เป็นปลากระเบนปลาหมึก แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็นีโม่ตัวนี้เลย อยากได้ แต่ของแค่ไหนได้ตัวไหน
เคียน่าอยากได้ตัว ปลาดิลีโมแล้วก็ปูแล้วก็
อ่ะ
ตีเขียวแล้วก็ปลาหมึก
โอเค มา เราจะมาเลือกอันแรกกันเลยแค่นั้นเลือกอันไหน
หนูเอา
ทริคนี้อีกแล้วนะคะ คลิปก่อนก็อย่างนี้เหมือนกันค่ะ
วันนี้ค่ะ
โอเค มา นี่คุณช่าง มาเราจะลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ตาดำตาร้องไห้หรือว่าตาโกรธหรือว่าตาทุกอย่างที่เอ็นด้าเคยเห็น
หรือว่าตา ขยับนี้
ตาขยับได้ทั้ง360 องศานะคะ
ใช่
1 2 3
โอ้ยแกะไม่ออก
จะแกะไม่ออกเหมือนกัน แพ็กเกจของเขาสวยมาก กลิ่นหอมมากอ่ะ
มีกลิ่นด้วยเหรอ
ไม่กลิ่น
แป๊บนึงนะคะช่วยหนูก่อนแป๊บนึงหนูขอ
แค่พอกระส้มดมดู
อืม กลิ่นถุงพลาสติก
อย่างนี้แกะไม่ออกอ่ะ
เอ้า
ต้องแกะอย่างนี้เลยอ่ะ
อาจจะช่วย
ต้องแกะแบบเอาออกมาทั้งหมดเลย
โอ้ย โหคิดว่าแกะอะไรของอัน อ่ะ
หอ
มา1 2 แกะเลย
เดี๋ยวหาด้านไม่เจอ
แกะ
เจอด้านแล้ว
ไม่ใช่ตาลีโม่
หนูได้ปลาหมึกใช่ไหมใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคงได้อีกแล้ว
เฮ้ยหนูได้ปลาหมึกแบบตาลงให้ตาโกรธ
เอ้ยคิดว่าได้ตาแปลกๆ
เหรอ
เฮ้ยข้างในมันมีน้ำด้วย
เจะอยากได้ปลาหมึกอ่ะ
ไหนเจ๊เจ๊ได้ตาเลยนะ
จะได้รีโม
เฮ้ยเจ๊เจ๊แต่ว่าเจ๊เจ๊
จะได้ปลาหมึกก่อนแค่นั้น
เฮ้ยเจ๊เจ๊หมุนได้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่
ไหนดูของเจเจซิมีอะไรบ้าง
มันสามารถหมุนได้ทั้งหมดเลยอ่ะ
หนูอยากได้รีโม่อ่ะ
นี่ดูดิ
แต่ว่าหนูอยากได้รีโม่จริงๆหนูก็ได้อยากได้ปลาหมึกใหญ่
อ่ะเอาไหม
อ่ะแล้วตาของน้องเป็นไงบ้าง
ตาของน้องนะคะก็จะมีน้ำอยู่ข้างในค่ะ
เย้หนูได้ตาอย่างนี้
น้องจะเป็นเหมือนตาน้องจะตาโกรธค่ะ นี่ น่ารักมากเลยดูสิ
จริงๆน้องอยากได้ปลาฉลาม
มันจะสุ่มตรงนี้นะคะนี่ครั้งแรกที่หนูได้ครบอันนี้เหมือนกันนะเนี่ย
นี่คือตอนแรกหนูที่จริงหนูอยากได้ปลากระเบนอันนี้ปลาฉลามปลากระเบนแล้วก็ปูแล้วก็ซีเฟ
ทุกตัวแหละแค่นั้น
แล้วก็ปลาลิโม
นี่นะคะนี่คือการของน้องปลาหมึกนะคะ
การของน้อง ดีโม
อันนี้คือการของน้องรีโม่นะคะ
น่ารักมาก
เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะ
นี่เชียน่าก็จะเลือกกล่องนี้
ดีใจมากเลยอะ มาเอ็นด้าเลือกกล่องนี้นะคะ
เชียน่าก็เลือกกล่องนี้
มาหนึ่ง สอง สาม
เอา
อีกแล้ว กล่องนี้มันเป็นอะไร ตลอด อ๋อรู้แล้วมันคือเขาชอบแกะเบบี้ทีข้างจากข้างล่างมันเป็นอย่างนี้นี่
น้องเปิดไม่ได้
มา จะเสร็จ ที่เด็กถอนหายใจนะคะเห็นการ์ดไหมเมื่อกี้
ไม่เห็น
มาเดี๋ยวจะลองจับดูก่อน โอเคมาหาด้านยัง
หาได้ยังไม่เจอเลยเอาเจอ
หนึ่งสองสาม
เราได้ปลาฉลาม
จะได้ปลา
ไหนขอดูหน่อย
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ว่าจะ
เฮ้ยอยากจะได้ตาแบบ อยากจะตาแบบได้หมุนทั้งหมดอีกแล้วอันนี้คือปลาบอกนะคะเป็นปลาที่มาใหม่นะคะช่วงนี้
หมุนได้
นี่นะคะคือปลาบ๊อบ
หมุนตาได้
หมุนตาได้360 องศาค่ะ
ดูนี่สิคะมันสามารถเป็นตาโตอย่างนี้ได้ด้วย
ของเคน่าเป็นตาอะไรโอ้คือของเคน่าเป็นตาหมุนข้างๆนะคะ
ได้อย่างเดียว
เหมือนตาดำเหมือนกันแต่ว่าคนละตา
อือฮึ
หมุนได้แค่ซ้ายขวา
ถูกต้องเราจะมาดูการ์ดของน้องกันนะคะ เคน่าดูการ์ดเดี๋ยว
ดูการ์ดนะคะ แต่ว่าหนูก็อยากหนูได้ตัวที่หนูต้องการพอดี
นี่ค่ะ การ์ดของมันจะเป็นตาร้องไห้ นี่นะคะคือตาของมันจะเป็นตาร้องไห้
นี่นะคะคือตาวงกลม
ไหนดูหน่อย เอามาใกล้หน่อยอีกข้างกลับด้านกลับด้าน
ป๊าหนูแกะแล้วนะ
เดี๋ยวสินิ่งนิ่งนิ่ง
เลยก็
นิ่งนิ่ง
แต่กล้องดูหน้าเลโก้ก่อน
โอเค
นะคะ มากล่องต่อไป
เอากล่องไหนดีจับเก็บลงมาเย็บแช่วะตุ๊กแกไล่งับปิดประตูล้างบ้าน
ขอแกะแบบสวยๆ
มันแบบสวยๆอ่ะ
ไม่สวยแน่นอน
ขาดทุกกล่อง
ไม่ได้แกะสวยเลย แกะมันแกะสวยไม่ได้ต้องแกะอย่างเงี้ย ขอโทษนะที่ต้องแกะอย่างนี้ นะ ต้องท้ายถึงมือพี่อีกละ ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ห้ามดูกัน ขอที่แค่
ขอให้ได้สิเสร็จ
เต็มตัวเหรอ
ไม่เป็นตัว
ไม่
แต่ว่ามันว่าเหมือ่น
หนึ ง สอง
เรายังหาได้ไม่เจอเลย หาได้นะ
หนึ่งสอง
อีกแล้ว
ทำไมถึงจะแกะไม่สวยเลยอ่ะ เจ๊นึกว่าจะได้ตัวปลอม
หนูได้บาวกระเบน
ได้ปลากระเบนอ่ะ
ไม่น่ารัก
ได้ปลากระเบนอ่ะเอาไหมสลับกันได้ไหม
เออที่เสร็จกันค่อยสลับสิ
นั่นมันคือปลาอะไร
ปลาดูจีน่ารักไหม
ปลาบอกก่อน
ไม่ใช่ปลาบอกว่าเป็นปลาอะไรอีกอย่างนะ เอาดิ
ปลาบู
แต่มันผมมันนุ่มมาก
มันคือปลาบู
ขอนะ เอาค่ะ
แล้วก็นี่คือกล่องของน้อง
ไอ้ขอดูของเอนด้าซิตัวอะไร
ตัวของที่ของหนูนะที่เจอของหนูเป็นตัวนี้
อ่า
ของหนูนะคะ ก็จะ เจ๊ไม่รู้อะ
หมุนตาได้ไหม
หมุนตาไม่ได้ค่ะนี่เป็นตาร้องไห้ที่หมุนไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
นี่น่ารักมาก
อันนี้คือ เหมือนกันค่ะหมุนไม่ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ตอนที่มันหมุนไม่ได้ขอให้มันเป็นตาร้องไห้มันก็น่ารักกว่า นะคะ แล้วเราจะมาดูการ์ดกันนะคะ
เออไม่ใช่ค่ะครับ
นี่คือการ์ดค่ะ การ์ดทั้งสองใบ มาตัวสุดท้าย secret ค่ะ secret มา
ว่าแต่สีเขียวมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
แกะเจ๊ลองแกะจากข้างล่างดูโอ้ยไม่ได้ก่อนมันจะเห็นการ์ด
ถ้าเกิดมันเป็น
ฝั่งนี้ หนึ่งสองสาม
ขาดตลอด
เจดูนี่
เฮ้ย
เยอะ
มาเร็วๆอ๋อโอเคนะได้
มันจะมีโอกาสเป็นตัวไหม
ของเจไม่ได้เป็นตัว
ของหนูไม่ได้เป็นตัวเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนมีหาง
มาเราจะดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร เราไม่ได้เป็นตัว
ถ้าเกิดหนูได้ตัว ถ้าเกิดหนูได้ตัวห้องที่เจเจชอบอะ ถ้าเกิดเจเจได้ปูถ้าเกิดได้อะไรสักอย่าง
ดูตอนเจได้ตัวไหน ทำได้ครบเซต โอเคค่ะ เดี๋ยวถามไม่เจอ ไป หนึ่งสองถ้าเราไม่ได้ secret เลยนะ
หนูได้ปู
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยหนูได้
เอาเลยตาดีๆ
เจเจได้ปลาหมอ
ตรงนี้สามารถขยับตรงนี้ได้ดิ
ผมก็สามารถขยับได้หมดเลย
ดี
ก็ส่องไฟ
ขยับตาได้ทั้งหมดเลยดีใจ
หนูสามารถขยับตาได้ทั้งหมดสองอันเลย
แบบ นั่นดูสิมา นี่คือแบบแค่นั้นลองคว่ำลงดู เอาแต่ยังคว่ำไม่
ไปฟิตเนสแล้วไม่ไหว ห้องนอน
คว่ำไม่ได้
ไม่มีแรง
ตอนนี้นะคะพวกเราแกะกล่องสุ่มกันหมดแล้วนะคะนี่คือของเอนด้าของเจเจ ของเจเจแล้วก็ของเจเจค่ะฮะ ของเจเจมีฮะเจเจตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ผู้ผิด
ส่วนของหนูนะคะก็คือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวนี้
ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย น่ารักมาก
คืออีกไหม